จำได้แล้ว ได้เลขเด็ดแล้ว ไม่ทัน
ฮัลโหลเบส
โบ๊ทว่างปะไปซื้อสลากกินแบ่งให้เบสหน่อยดิเบสงานยุ่งมากเลยอะไปไม่ทันอะ
ได้เบสเอาเลขอะไรอ่ะ
โบทไปไหน
ผมจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เบส
ไม่ได้โบทซื้อไม่ได้
เอาทำไมอ่ะพี่
สำนักงานกินแบ่งรัฐบาลนะเขาไม่ขายให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี แล้วก็ไม่ให้เด็กและเยาวชนน่ะเข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบไหนเลย
อ๋อ
แล้วที่สำคัญนะเขาไม่ขายในสถานศึกษา แล้วก็บริเวณใกล้เคียงด้วย
งั้นผมก็ไปซื้อเบสไม่ได้
ไม่ได้ซื้อไม่ได้
ไม่ได้นะผมต้องไปบอกเบสก่อน
โอเค
เบสใช้ผมมาซื้อเนี่ย
ไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เบสเองค่ะทุกคน ใครเข้ามานะคะ กดหัวใจกันให้ด้วยนะคะ ทุกคน กดรัวๆเลย มีสติกเกอร์ส่งสติกเกอร์เข้ามาเลยค่ะ กดหัวใจได้เดี๋ยวหนูจะอ่านคอมเมนต์นะคะทุกคน
เบส
ทุกคนบอก
เบส
ค่ะทุกคน กดหัวใจกันมาเลย คอมเมนต์ได้เลยค่ะ
เบสเบส
หนูจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ทุกคน
เบสเบส
แชร์ด้วยนะคะทุกคน แชร์ด้วยค่ะ กดแชร์เลยนะคะทุกคน มาคิดถึงไหม
โอ้ ยเบสเบส บซื้อไม่ได้ เขาไม่ขายสลากให้เด็กอายุต่ำกว่า20 ปีเบสรู้ไหมเนี่ย
โอ้จริงด้วย ถ้างั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันซื้อเอง
โอเค
ค่ะทุกคนไม่มีอะไรค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะ กดแชร์ค่ะ กดแชร์เยอะๆเลยนี่คอมเมนต์กำลังมาแล้ว ฮัลโหลแม่ เบสถูกสลากพ่อ เบสถูกสลากโบสฉันถูกสลากกินแบ่ง หนูถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล หนูถูกสลาก หนูถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล หนูถูกสลาก หนูถูกสลาก ฝันที่กลายเป็นจริง โอ้ทุกคนทุกคนอย่าลืมนะคะว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาไม่ขายสลากให้กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี และไม่ให้เด็กหรือเยาวชน เข้าถึงการเสี่ยงโชคไม่ว่ารูปแบบไหนที่สำคัญนะคะ เขาไม่ขายสลากในสถานศึกษา หรือบริเวณใกล้เคียงนะคะ อย่าฝากเด็กซื้อ ห้ามใช้เด็กไปซื้อนะคะ เชื่อพี่ เพราะว่าวันนี้ ฉลอง